กามป่านนั้นขอแค่ให้ลูกชายทั้งสองของฉันได้รับความสุขจากแม่อีกจักหน่อยมีบุญกับมีคุณอายุครบยี่สิบห้าปีก็สิได้แต่งงานแล้วล่ะ
เพคะ
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะเสด็จแม่เป็นอย่างน้อดูอาการบ่สดชื่นสีพระพักแม่เจ้าคือดูเศร้ามนหมองแท้พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
แล้วเสด็จพ่อไปใส่ พ่อในเขามานอนน้อมเสด็จแม่เลย
นี่ลูกทั้งสองบ่ต้องมาสังเกตแม่ปานันก็ได้ดอกเว้าถึงพ่อของเจ้าอย่าได้กล่าวถามหาบ่มานอนนำมารดานับว่าหลายเดือนแล้วแม่นอนผู้เดียวจนว่าชินแล้วล่ะลูก
ฟังแม่จ่าพ่อเดาได้ ในพระทัยของน้อยหนุ่ม ความกลุ่มใจเขาแล่นต้องความหมองเศร้าเขาทับถม ขั้นผมหูจังสี บ่ปล่อยแม่อยู่เดียวได้โอรสชายมีคุณสิอยู่นอนนำเจ้า
แม่ผมเอ้ย ยามหนาวมาลูกเสียวแพ้ตุ่มคุ้มกายเสด็จแม่ ลูกสิกอดน้อแม่ไว้ ขันจนแจ้งแม่นคอยวางเด้นอ แม่ผมเอ้ย
ลูกทั้งสองบ่ต้องเป็นห่วงแม่เด้อแม่ได้ยินพวกเจ้าบอกแบบนี้แม่ก็สบายใจแล้วล่ะแต่ว่าลูกทั้งสองให้จำไว้อย่าคือพอเด้อคำอย่าสุน้ำห้อยกันแม่สิขอเตือนไว้ถ้าเจ้าสองคนน่ะแต่งงานไปแล้วอย่าไปหาเอาเมียหน่อยคือพอเจ้าเด้อลูกเด้อ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่มีคุณสิบ่เป็นคนหลายใจคือเสด็จพ่อแน่นอนพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
มีบุญสิบเอาเมียสองแน่นอนพะยาค่ะเสด็จแม่
แม่ล่ะเพคะ
ดีแล้วล่ะลูก
เกิดว่าเป็นไส้นี่จะมากๆในกามถามเจะคองมันขักจังคอยเอาเมียซอน มึงว่าเป็นบ่จาม
แมน
พระโอรสมีบุญพระโอรสมีคุณมาอยู่นี่เอง
สามคำ
เสด็จพ่อของเจ้าน่ะให้มาตามไปนอน นี่กระจวนหอดเวลาบรรทมแล้วรีบไปนอนเด้อพระโอรสพ่อของเจ้าน่ะเป็นห่วง
นี่มาล่ะ เธอมีสิทธิ์อีหยังมาออกคำสั่งกับลูกชายของฉันนะฮะ อยากหอดน้ำการรับการนอน ทุกมือทุกเว้นก็ไม่เห็นอยากป่านนี้ละมาล่ะ
อ้าว ถ้าเสด็จพี่บ่สั่งหม่อมฉันมานี่หม่อมฉันบ่มาหอดหอบรรทมของพระมเหสีดอก คิดเบิ้งคิดเบิ้ง ตั้งแต่ผัวน่ะ ก็ยังบ่อยากมาเองเลยแม่
นี่เสด็จหน้ามาล่ากลับไปก่อนเถอะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวจักหน่อยมีคุณกับมีบุญกับสิไปนอนแล้วบอกเสด็จพอบ่ต้องเป็นห่วงหม่อมฉันดอกพระเจ้าค่ะเสด็จนะ
เธอกลับไปเถอะมาล่าฉันมีผิดเองที่ยอมรับกติกาของเธอ แต่ว่าฉันขออย่างเดียว อย่ามาบอกกระแทกแดกดันกันในบอมาล่า
อ้าว ก็สิบ่คิดว่าหม่อมฉันนี่ เป็นคนดีจักหน่อยแน่หรือเพคะ มาเธอนี่นี่หวังดีจริงๆ เพราะว่าผัวน่ะใส่มาก ฮะ ไปก็ได้ เสียเวลามาลาคนสวย ที่มาหาว่าน้องคนแก่ ไปหาแลน ไม่ยังสิเกิดประโยชน์กว่า
หนีแม่
หามึงสร้างน้ำกูตื่นเบิด
ยากอย่างบ่ยากไม่ยากน้ำเลียงหลับเลียงนอนเด็กเล็กเด็กน้อยไปไปละจาม
ไปแล้ว
เป็นตะหลังไวๆ เอาแน่ย่าแม่
มันหยังตรง
อธิพชายามาลาเบาหันมันแม่ได้ดีตี
มันว่าว่าหยัง
เอาไว้ย่าแม่เถ่า
โอ้ ตรงก็ได้สิแม่นว่าเว้าตอกย้ำซ้ำเติมกันคักเนาะกะสิเฒ่าแน่อยู่นั่นล่ะเบิ่งแน่ลูกไส้ใหญ่ป่านนี้แล้ว
อาบัดแถวบ้านระเบือลูกซี่ลูกหาก็ยังสดใสอ่องตองอยู่สนา
สีเฮ็ดแนวใดสนามมีวิธีบอ
มีวิธีเดียว
วิธีใด
ไปทุบหนามาใหม่คือเพชรนภาเลย
เอา เอาแบบนั้นเลยตี
เอาแบบนั้น
ไปลูกป้า
ประเพคะ
ไป
พาแม่ไปทุบหนาไหม
คลินิกใด
เออ
ต้องไปถามแม่เพชรนภา